โอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นทุเรียนแม่พันธุ์
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ เล่าถึงประวัติความเป็นมาของทุเรียนนิดนึงครับ
ครับ ตอนนี้ก็คือต้นแม่เชอรีนนะต้นแม่เชอรีนนี่ก็เป็นที่รู้จักในวงการทุเรียนอยู่นะก็เป็นต้น อายุ 40 ปีแล้วตอนนี้นะเดิมก็คือเป็นลูกของแม่ชบาแก้วนะแม่ชบาแก้วนี่ก็อายุประมาณสัก70 กว่าปีนะ จะเป็นรุ่นที่ก่อนจากรุ่นผมไปก็คือเป็นรุ่นคุณพ่อที่เอามาปลูกไว้ที่สวนแรกสวนดั้งเดิมของเราอะนะ
อืม
แล้วก็ สมัยก่อนเราก็ใช้วิธีการ ขยายพันธุ์ออกมาปลูกอันนี้เป็นแปลงที่สองนะเป็นแปลงที่สองแปลงแรกนี่ไม่ได้สร้างโดยผมนะ
อืม
แต่มาแปลงที่สองนี่ผมตอนเป็นวัยรุ่นตอนอายุ 16-17 ปีนะผมก็เริ่มสร้างแปลงนี้ แล้วก็ได้ปลูกทุเรียนพวกนี้นะจำนวนทั้งหมด รุ่นนี้ก็ประมาณ964 ต้นนะปลูกไปทั้งหมด ทั้งหมดนี้ก็เป็นลูกของแม่ชบาแก้วทั้งหมดเลย มาจากต้นเดียวกันทั้งหมดเลยทีนี้พอปลูกมาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของสายพันธุ์มากนักเท่าไหร่นะแต่ผมให้ความสำคัญในการเลือก ยอดที่จะมาขยายพันธุ์แต่เดิมเราเองเราไม่รู้ว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยมันมีอยู่หลาย สายต้นนะก็เรียกสายต้น และหลายสายต้นทีนี้ด้วยว่าของเราเนี่ย เราเห็นมาเริ่มสังเกตเห็นเมื่ออายุประมาณสัก30 กว่าปีประมาณ30 ปีที่แล้วเราเริ่มดูแล้วมันต่างจากเพื่อนเขา
อืม
ก็คือทรงพุ่มเนี่ยมันกว้างและเตี้ย
อืม
นะอย่างแม่เชลินเนี่ยอายุ10 ปีตอนนี้วัดจากปลายใบด้านบนเลยนะลงมาถึงด้านล่างเนี่ยสูงแค่18 เมตรเองนะ
อืม
ถ้ามาเทียบกับของคนอื่นอายุ40 ปีก็จะเห็นว่าความสูงต่างกันเยอะแล้วแม่ชบาแก้วเอง อายุ70 ปีกลับเตี้ยกว่า
อืม
ก็ลูกอีกนะกลับเตี้ยกว่าสูงอยู่ประมาณ13 เมตรกว่านะ
อืม
แต่ตอนนี้แม่ชบาแก้วอ่ะหลังจากจะ แบ่ง แยกสมบัติจากคุณแม่เสียก็ได้เสียชีวิตแล้ว
อืม
เพราะเนื่องจากว่าขาดการดูแลนะขาดการดูแลน่าเสียดายนะเป็นที่น่าเสียดายแต่ว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงตอน
อืม อืม
แม่เชอรีนตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่ ให้ผลผลิตต่อเนื่อง แล้วให้ผลผลิตดีมากก็อย่างที่เห็นอยู่ปีนี้ก็อย่างผลผลิตอย่างที่เห็นเนี่ยนะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ คิดว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตสูงที่สุดในสวนอีกแหละเพราะว่า
ครับ
จากที่เห็นอยู่ตอนนี้น่าจะ เก็บลูกเอาไว้ได้น่าจะมากกว่า 400 นะตอนนี้น่าจะมากกว่า 400 ลูก ก็ จากที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ให้เปรียบเทียบความโตของทรงพุ่ม ที่มาของทุเรียนพวกนี้เดิมนะสายมาจากทางยะลาเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการ เป็นหัวหน้าภาคนะเขาก็ลงไปอยู่ในเขต ภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ ท่านก็ได้เอาสายพันธุ์นี้ขึ้นมาปลูกนะ จำนวนที่ปลูกเนี่ยเยอะมาก แต่มีหมอนทองแค่ต้นเดียว <laughs> มีหมอนทองแค่ต้นเดียว
ครับ
แล้วก็เราก็ได้เอามาขยายนี่แหละ ปัจจุบันก็ เราได้ ทำต้นกล้าพันธุ์
อือฮึ
ขยายต้น กลายเป็นต้นแม่พันธุ์ที่เรา ขายยอดแล้วก็ขายต้นยอดต้นกล้าเสียบนะ
อือฮึ อืม
ออกไป เป็นจำนวนหนึ่งแล้วนะที่อยากจะเผยแพร่ให้กับเกษตรกร
ครับ
ที่ได้ทำสวนทุเรียนได้เห็นว่าทุเรียนที่มันแข็งแรง นะออกลูกเก่ง
อือฮึ
ทรงพุ่มสวย
ครับ
แล้วก็ทนทานต่อโรค
อืม
นะเป็นสายพันธุ์ที่ทนทานต่อโรค
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ค่อยจะทรุดโทรมหลังจากที่ให้ผลผลิตหมายถึงว่า พอเก็บลูกไปเนี่ยบางต้นเนี่ยทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะโทรมหมายถึงว่าเป็นปีเว้นปีหรือว่าถ้าว่าไม่เว้นก็ต้องอาศัยการดูแลอย่างมากแล้วก็หนักหน่วงแต่ว่าในทุเรียนที่มันมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยนะคือแข็งแรงโดยสายพันธุ์เขาจะมีความแข็งแรงอยู่เลยก็คือว่า
อืม ครับ อืม ครับ
เก็บลูกมาเสร็จ เขาก็แทบจะบางที ต้องบอกว่าถ้าปีไหนเขาเกิดออกลูกมาไม่เยอะเนี่ย
อืม
ออกลูกแบบเกือบจะ2 รุ่น 3 รุ่นต่อปี
อืม
นะอันนี้ก็คือลักษณะของเขาเลยว่าเขาจะไม่ค่อยทรุดโทรมเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ติดลูกเก่ง
ครับ
อันนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีลูกอยู่เต็มเลยนะอันนี้ก็
อืม
เรายังไม่ค่อยได้แต่งนะตอนนี้กำลัง ทำ เรียกว่านั่งร้านนะ
ครับ
ตอนแรกเราก็จะคิดว่าถ้าเราจะตอนทรงพุ่มดีไหม ผมก็เลยว่าถ้าตอนทรงพุ่มเนี่ยเราก็จะเสียเอกลักษณ์ของความโตของทุเรียนกันไป
อืม ครับ
ครับก็เลยอยากจะใส่เก็บเอาไว้
อืม
พอทีนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วมันโตเท่าไหร่ได้เส้นผ่าศูนย์กลางตอนนี้นะ33 เมตรนะ
อืมครับ
กว้างสูง18 เมตร
สูง18 อืม
ครับสูง 18กว้าง33นะ
ครับอืม
ครับ ก็จะเห็นว่าความกว้างเนี่ยมากกว่าความสูงเยอะนะ
อืม อืม ครับ
คนงานกำลังทำงานกันอยู่นะก็เป็นภาพที่ให้เห็นกันว่าชาวสวนต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ตอนนี้อธิบายนิดนึงว่ากำลัง ดำเนินการเรื่องอะไร
ตอนนี้เรากำลัง ผูกโยงกิ่งเพื่อที่จะ ผูกโยงลูกนะกิ่งที่เราผูกโยงให้รับน้ำหนักได้ แล้วก็เพื่อที่เพราะตอนนี้จากที่ดูผลผิดแล้วก็คือว่าถ้าเราไม่ใช้ไม้มาทำนั่งร้านรับเอาไว้ตอนนี้
อืม อืม
จะไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักลูกไหวนะ
อืม
ตอนนี้ก็จะท่านจะเห็นว่าถ้าท่านดูตอนนี้ลูกก็กำลังโตนะ ก็จะเห็นว่ามีอยู่เยอะมากจำนวนนะหนึ่งกิ่ง ก็มีอยู่หลายสิบลูกแล้ว
ครับ
ครับหนึ่งกิ่งก็มีอยู่หลายสิบลูก
อืม
เพราะงั้นถ้าทั้งต้นเนี่ยนะปีนี้
อืม
ก็ยังมีอยู่หลายแม่นะ ไม่ได้มีแม่นี้แม่เดียวที่ว่าบอกว่ามีลูกเยอะอย่างนี้นะ
อืม
ทุกแม่ที่เราคัดมาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะให้ผลผลิตเยอะมาก
เลขสายพันธุ์อะไรนะครับ
สายพันธุ์สวนป้าพาหมอนทองสวนป้าพา
อืม
ครับผม
ครับผม
หมอนทองสวนป้าพา เพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็น กลุ่มเดียวนะ หมอนทองที่ว่ามีทรงพุ่มเตี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะ พออายุมากไป ก็จะกิ่งก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืมครับ
แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ จับก่อนที่ จับไม้ก่อน
ปีนี้แต่ว่า400นี่อัพเลยเนี่ย ดีมากสวย
แล้วเดี๋ยวดันกิ่ง เดี๋ยวอันนี้ผูกไปนะไอ้นู่นอยู่ไหนอะ ถอดเชือกตรงนั้นขึ้นไปผูกให้สูงอีก แต่งออกนะ
อืม
มันเยอะเกินไป
อืม
เนี่ยมันเยอะเกินไปนี่คือผลที่เราแต่งออกเลยนะบางคนบอกว่าโอ้ยทุเรียนทรงนี้แต่งทิ้งด้วยเหรออะไรประมาณนั้นนะ
<laughs>
แต่มันก็เยอะเกินไปเกินกว่าที่เราจะเก็บเอาไว้ได้นะ
ครับ อืม
ทีนี้ก็จะเห็นว่าทุเรียนโดยเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือว่าสีเขาเขียวเอง
อืม
นะบางคนบอกว่าโอ้ทุเรียนหนามเขียวต้อง
อืม
อันนั้นต้องอันนี้ก็ดูเลยนะ
อืม
ผมก็ดูแลเหมือนคนอื่นธรรมดาทั่วไปและดูแลน้อยกว่าคนอื่นด้วยเพราะของเราเนี่ยเรายังไว้พวก
อืม
เฟิร์น
อืม
เต็มต้นเลยนะหลายคนบอกโอ้เฟิร์นไม่ไว้แล้ว เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กิ่งจะตายออกดอกไม่ได้ออกลูกไม่ได้
อืม
มีเป็นที่อยู่อาศัยของโรคแมลง ผมว่าทั้งหมดเนี่ยเราอยากคิดไปเองนะขอให้เก็บข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์นะเก็บไว้เลยว่า ถ้ามัน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เฟิร์นตัวนี้จริงๆเนี่ย ของผมออกดอกไม่ได้ออกลูกไม่ได้ผมไม่ได้ออกต้นเดียวต้นนี้นะ
อืม อืม
ผมออกทุกต้นทั้งสวนนะออกทั้งสวนแล้วก็ ดอกรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่เพราะรุ่นน้องเนี่ยตอนนี้ยังเล็กกว่านี้นะ
อืม
ก็จะเห็นว่าลักษณะสีผิวของลูกนะก็คือหนามเขียวเขียวของเขาก็คือเขียวเขียวเลยไม่ใช่ออกมาแล้วก็ลูก
อืม
ออกสีเขียวเข้มออกจากปนแดงนะอันนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นเขียวอ่อนหมด
อืม
ทุเรียนถ้าเขียวอ่อนชาวสวนก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยแสดงว่ามีอนาคตละโอกาสที่จะทำ ทุเรียนได้สวยผิวสวยสีสวยเนี่ยมันง่ายนะทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่เรากำลังจะเก็บวันนี้ด้วยนะว่าทุเรียนที่เราจะเก็บเนี่ยสีผิวมันเป็นเหมือนกับที่คุยไหมว่าเนี่ยถ้าแม่มันเป็นสีเขียวลูกมันเป็นสีเขียวไหมแล้วเดี๋ยวลองไปดูทรงพุ่มว่ามันเหมือนไหมแม่กับลูกเนี่ยคล้ายกันไหม
ครับ ครับ อืม อืม
แล้วให้ผลผลิตเป็นยังไงนะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เพื่อที่จะได้ดูกันว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไป
ครับผม
ครับถ้าเราทำไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะรู้ผมก็อยากจะให้
อืม
มือใหม่ๆที่เข้ามานะ
ครับ
ได้ข้อมูลได้ถูกต้อง
อืม
ครับไปเดี๋ยวเราไปดูก็ได้ลงมือไปแล้ว เสียงปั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 งอ่ะ
ครับ
ครับเรื่องของทรงพุ่มนะเรื่องของทรงพุ่มนี่คือลักษณะของทรงพุ่มทุเรียนนะเราจำแนกออกเป็น3แบบนะเจ้าก็จะมีเรื่องรูปของระฆังคว่ำนะ ต้นสน แล้วก็ทรงร่ม ทรงร่มก็อย่างที่หลายๆท่านเคยเห็นว่ามันมีด้านล่างไม่มีกิ่งเลยแล้วก็ไปมีกิ่งอยู่ข้างบนอยู่เหมือนร่มอ่ะนะ อันนั้นก็คือทรงร่มส่วนอันนี้เป็นระฆังคว่ำซึ่งก็เป็น เรียกว่าเป็นทุเรียนที่ทุกคนอยากได้เพราะว่ามันมีกิ่งแท้อยู่ต่ำการขึ้นการทำอะไรคือทุกอย่างง่ายหมด นะแล้วก็ทรงจะไม่สูงและมีความจุในการให้ผลผลิตสูงมากเพราะเนื่องจากว่า ทรงพุ่มของเขามันมีความ balance อยู่ในตัว ครับมันมีความ balance อยู่ในตัวส่วนทรงที่ทุกคนไม่อยากได้เลยก็คือทรงต้นสน ครับต้นใหญ่แต่กิ่งเล็กนะแล้วก็สูงชะลูดเลยอันนั้นก็จะเป็นทรงที่ทุกคนไม่อยากได้อันนี้ก็คือลักษณะ ของแม่พันธุ์ก็คือตรงตามลักษณะหมดทุกอย่างนะ ก็คือ แข็งแรงทนทานไม่เจ็บป่วยให้ผลผลิตดีทรงรูปสวยมีความกว้างแล้วก็ผลผลิตมีลักษณะสีสวยนะ ครับ ทุเรียนอ่อนไม่ตัดนะ อันนี้ก็เดี๋ยว ลงมาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ผม อันนี้ก็ดูแลเหมือนเพื่อนทุกอย่างนะ อันนี้คือทุเรียนตัดเก็บแล้วนะ บางคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมทุเรียนพวกนี้มันอยู่เหมือนกับทุเรียนอ่อนนะสีมันจะคล้าย ก็คือความสดใสของสีผิวเขาต้องมีอยู่ ครับ ฮะ ครับ นะจะเห็นว่านี่อันนี้นี่ก็คือถ้าถามว่า ทรงสวยไหมไม่ถือว่าสวยแต่มีครบ5ภูนะมีครบ5ภู อันนี้ก็เป็นมีดสุดท้ายแล้วนะเป็นมีดสุดท้ายตอนนี้ก็คืออาจจะมีเหลืออยู่ก็แค่ลูกเขาเรียกว่าลูกไอ้หัวลิงหัวข้างอะนะก็เล็กๆน้อยๆส่วนมากแล้วก็ ทุเรียนปีนี้เราไม่ค่อยได้แต่งนะอันนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยต้นแม่มายังไงต้นลูกก็จะไปในทางเดียวกันเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าความกว้างก็เยอะแต่ความสูงก็นิดเดียว นะความสูงค่อนข้างน้อย แต่ความกว้างก็เยอะตอนนี้ก็น่าจะ ปีนี้น่าจะอยู่กับ200นะดูจากเชือกโยงนะดูจากเชือกโยง ครับอันนี้ก็ตัดไปมีที่รอบที่3แล้วใช่ไหม รอบที่3นะ
แล้วต้นนี้ให้รวมๆแล้วให้ผลผลิตประมาณ ลูกครับ
ตอนนี้น่าประมาณ200กว่านะ200กว่าทุเรียน
ต้นนะ
ครับ8 ปีกว่านะ8 ปีกว่าเข้า9 ปีปีนี้เข้าปีที่9ปีนี้ นะ พอสิ่งนี่คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เกษตรกรจะต้อง มีโอกาสได้ รับความรู้เกี่ยวเรื่องของการคัดเลือก สายต้นที่ถูกต้องมาก่อนเพื่อนเลยนะกระดุมเม็ดแรกที่คุณจะ เอามาใช้นะ ก็คือการ เลือก สายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติตรงกับที่เราอยากจะได้หรือว่าดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าเราได้ทุเรียนที่คุณภาพต่ำมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะจบเลย นะ พอปลูกไปได้สัก 4-5 ปีเราก็ไม่รู้ว่าทุเรียนนั้นหนึ่งแม่พันธุ์อยู่ที่ไหน มีสตอรี่ไหมมีประวัติไหมมีอะไรไหมก็ ถ้าเกิดไม่มีเราก็สืบค้นไม่ได้พอเราสืบค้นไม่ได้เราไม่รู้ว่าต้นพันธุ์มาจากที่ไหนอ่อนแอลงไปทุกทีพอปลูกไป เริ่มให้ผลผลิตเริ่มทยอยตาย <laughs> หลายๆคนก็จะเจออย่างนั้นนะ ต้องได้ดิ นี่ <laughs> เอาใหม่อีกที มันสูงไปมันสูงไป อ่ะตัวเล็กตัวเล็กเอามาอีกทีนึง
หนึ่ง โอ้ย
เร็ว <laughs> ยิ้มด้วย
เลย โชว์หน่อยโชว์ลุงหน่อย
ลักษณะของทุเรียนพวกนี้คือกิ่งเขาจะเยอะมาก
ใช่สวยอ่ะ
ครับกิ่งเขาจะเยอะมากทีนี้กิ่งเยอะเนี่ยมันมีดีตรงไหนมันมีดีตรงที่จะเลือกไว้ตรงไหนก็ได้แต่ถ้ามันไม่ยอมออกกิ่งมาเนี่ยเราจะไปเลือกอะไร มันไม่มีอะไรให้เราเลือกพอเราไปตัดมันก็เหว่งมันก็เสียทรง ทีนี้ก็หลายคนก็บอกว่าโอ้ต้องไว้กิ่งจำนวนเท่านั้นจำนวนเท่านี้ผมว่าเราคิดไปเอง ใช่ไหมเราคิดไปเอง แล้วถ้าบอกว่าไว้ถ้ากิ่งจำนวนมากแล้วเดี๋ยวทุเรียนจะเลี้ยงลูกไม่ไหวเลี้ยงกิ่งไม่ไหวอะไรงั้นก็มาดู นะงั้นก็มาดูแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่กิ่งแต่มันเกี่ยวที่ราก ใช่ไหม มันต้องเกี่ยวที่รากเพราะว่าถ้ารากมันไม่ดูดอาหารขึ้นมาไม่พอยังไงมันก็ไม่พอ นะ เพราะว่าไม่ว่ากิ่งคุณจะมีกี่กิ่งมันก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดีแต่สาเหตุที่ไว้กิ่งเยอะไม่ได้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะรากไม่ดีหรือเปล่า
อ่ะ
แล้วแสดงว่าในการเลือกต้นกล้า และเลือกทั้งยอดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์ ต้องดีด้วยครับ
มันไม่สูงโย่งเลยเนาะ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญคือตำแหน่งของยอดที่เอาไปขยายพันธุ์ตรงนี้นะตรงนี้ก็ ถามว่าเป็นความลับไหมก็เป็นนิดหน่อย <laughs> เป็นนิดหน่อยนะก็ครับ เพราะว่า ด้วยความเชื่อของหลายๆคน เราทำงานกับความเชื่อไม่ได้แต่เราต้องทำงาน
แล้วชาวสวนมือใหม่อยากจะได้ต้นพันธุ์เนี่ยทำไงครับ
ทางสวนป้าพามีขายครับมีขายครับเราทำ ต้นแม่พันธุ์นี่เลยคือเราทำยอดขายอยู่
ฝากเบอร์ติดต่อนิดนึง
ครับก็เบอร์ 0808070992 นะครับหรือว่ากดเข้ามาที่เพจของสวนป้าพานะสวนป้าพา ก็จะสามารถที่จะเดินทางมาดูมาเยี่ยมชมสวนก่อนได้แล้วมาดูว่าอ๋อที่สวนนี้ จริงอย่างที่ บอกไหมนะมีตัวตนจริงๆไหมแล้วก็จะได้ดูว่าอ๋อนี่ของจริงเขาเป็นอย่างนี้นะใช้ได้ไม่ได้นะคุณภาพเป็นยังไงนะ
ส่วนป้าพา
ครับสวนป้าพาเป็นสวนของคุณแม่
ส่วนของคุณแม่
คือเอา ผมเพิ่งตั้งชื่อมาปี61แน่ประมาณสักปี61ก็เอา ชื่อคุณแม่ ขึ้นมาเป็นชื่อสวน ครับเพื่อที่จะได้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะนะครับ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 
นะ แม่อยู่กับเราตลอด
ก็จะได้นึกถึงนะได้นึกถึงเวลามา เพราะคุณแม่ท่านก็ <laughs> อันนี้วันนี้นี่เป็นการเก็บรอบที่3 เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกนะเห็นนะเมื่อกี้ผมก็ถือลูกเล็กมานะถือลูกเล็กติดมืออยู่นะจะเห็นว่า คือลักษณะของเขาเองเขาเป็นของเขาเองนะ ว่ามาออกมาลักษณะของเขาเป็นแบบนี้ สีเมื่อตอนเล็กเขาเป็นแบบนี้เมื่อโตขึ้น นะก็เดี๋ยวว่า
เดียวกัน
ครับมันจะสีมันก็จะออกมานะทรงมันก็จะออกมาลักษณะคล้ายกันหมด ครับ
ห้าภูเต็มเลยนะ
ครับอันนี้ไม่ถึงกับเต็มทีเดียวนะแต่ถือว่าเป็นทุเรียนเกรด A นะเพราะว่าเนื่องจากว่า จำนวนภูที่ได้ก็ถือว่าเป็นทุเรียนมีเนื้อนะเป็นทุเรียนมีเนื้อ ปีนี้ทุเรียนจัดว่า ทุเรียนสวยหายากครับเดือนสวยหายากเพราะเนื่องจากว่าอากาศสภาวะครับ ชาวสวนที่ยังคงทำสวนอยู่เหมือนเดิมเนี่ยอยู่ไม่ได้นะรูปแบบจะต้องเปลี่ยนไปอากาศเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะ ปีนี้ถ้าของใครที่ดูแลมาเหมือนเดิมก็จะใบหล่นใบร่วง ร่วงหมดสองพุ่มเลย นะก็จะเห็นว่าปัญหาหนักเข้าไปทุกทีนะเนื่องจากว่า เรื่องของ น้ำที่ไม่พอใช้ อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะ น้ำไม่พอใช้ เรื่องของ อากาศ มีความรุนแรงหนักขึ้นทุกทีนะ เพราะงั้น ส่วนใครอยากจะดูใครอยากจะมาศึกษาอะไรของผมเนี่ยผมให้วิทยาการทั้งหมด
ก็พูดถึงนิดนึงว่าการแชร์ความรู้ใครที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษา
ครับ
ดูงานอะไรก็แนะนำเขาได้นิดนึงครับ
ก็ส่วนถ้าหากว่าใครอยากจะ มาหาความรู้ที่สวนป้าภานะก็ยินดีนะสามารถที่จะเข้ามาหาประสบการณ์หรือว่าจะมา เรียนรู้เรียกเปลี่ยนความรู้นะมาหาความรู้หรือว่าจะมาศึกษาในลักษณะที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาขอพักดูการทำงานในสวนสัก2-3 วันอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะหรือว่าใครจะมาจัดมาเป็น
เป็นกรุ๊ป
กลุ่มทัวร์นะเป็นกลุ่มเข้ามานะเป็นกลุ่มเข้ามาเนี่ยเราก็ยินดีนะด้วยความยินดี
ครับผม มีสถานที่พักไหม
สถานที่พักเราไม่มีนะเรามีแต่ไม่มาก มีแต่ไม่มากแต่คาดว่าในอนาคตเราจะมีที่พักให้นะ สำหรับคนที่จะใครอยากจะเรียนรู้มาเรียน รู้ การทำสวนทุเรียนนะแล้วก็มาพักข้างในเราจะเปิดรับอีกไม่นานนะเราจะเปิดรับลูกค้า ให้สามารถที่จะมาพักได้ว่าเนี่ยมาประมาณสักกลุ่มสัก5 คน 10 คนสามารถที่จะมาอยู่มาเรียนรู้แล้วก็มาทำลงมือทำกันจริงๆเลยวันนี้ต้นทุเรียนเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะคนที่จะปลูกทุเรียนเนี่ย มือใหม่ต้องทำอะไรบ้างมือเก่าต้องทำอะไรบ้างนะสามารถที่จะมาศึกษาได้นะ สาวปิดออนไลน์ไปแล้วเพราะว่า ปิดออเดอร์ปิดรับออเดอร์เพราะเนื่องจากว่ากลัวทุเรียนไม่พอส่ง ทุเรียนเพราะงั้นทุเรียนของเราต้องไว้จนแก่จัด ครับต้องแก่จัดอย่างเดียว
2 วันสุก
2 วันทุเรียนไม่สุกหรอกหมอนทองนะเป็นทุเรียนเยอะทุเรียนหมอนทองเนี่ยจะสุกก็ต่อเมื่อไว้จะไป 3-4 วัน ไอ้เรื่อง2 วันมีสุกไหมมี พวกที่หลวมมาข้างบน นะมันมีแต่ว่าพวกที่จะบอกว่าให้หลวมพร้อมกินเลยเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าภายใน 3-4 วันนี้ 3-4-5 วันเกินจากนั้นเนี่ยไม่อร่อย <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นนะ มา พอตัดปุ๊บก็จะ
เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายหมดเนาะอยู่บ้านก็ขาย
ครับ หมาพิทบูถ้าเลี้ยงไว้ที่สวนจะไม่ค่อยมีปัญหา
น้อง เคยโดนกัดเยอะตั้งแต่ชิ้น น้องอย่ามองอย่างนั้น
เนี่ย
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
ครับหลายคนก็บอกว่าไม่เชื่อบ้างอย่างนั้นผมบอกว่าผมคนปลูกเองต้นนู้นต้นแรกที่พี่เข้ามาถึงต้นนั้นน่ะ ยังไม่ถึงด้วย6 ปีกว่าเองนั่นน่ะ ครับเพราะว่ามัน <laughs> ผมเสียบตามันแล้วมันก็ ถูกไอ้เด็ก แกะ ลูกน้องกันนะลูกน้องมันแกะแล้ว